นี่ครับ
อ๋อคล้ายๆลูกเสือเลย
สะพายนะครับลูกค้าให้สนตะพายให้นะครับ ลูกค้ามาชมตัวจริงถูกใจนะฮะตัวนี้ท้องราเบน สองเดือนวัวสาวผสมที่เดียวนะฮะตัวนี้ ล้วนกำเนิดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับมือหนึ่งสนตะพายนะครับในหนองกบเลยนะฮะราชบุรีครับคนนี้นะฮะ มือหนึ่งเลยนะฮะพี่อู๊ดนะฮะ นี่ครับสวยงามมากนะฮะ ลูกค้าอยากให้สนตะพายให้ก็จัดให้นะครับ นี่สวยๆเลยครับตัวนี้ เช็คท้องเรียบร้อยนะฮะปิดก็ ตกลงราคาไปอยู่ที่แสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นรถอีกทีนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ขนรถมารับวัวแล้วนะครับ นี่ฮะ ขนรถมารับวัวแล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ สาวท้องแรกนะครับท้องเรียบร้อย ท้องราเบนนะครับตัวนี้ ลูกค้าให้สนตะพายให้ก็จัดให้เลยนะครับ ไป ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดนฟันกูแน่ละมึง
ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวไปตอน วัวถึงคอกลูกค้าเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ดูจากสามเดือนละเปียบ
นะฮะวัวถึงคอกลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ขอบคุณน้ามากเลยนะครับนี่ ไปดูตัวจริงนะครับแล้วก็ตกลงกันไปนะครับ นี่ครับ ลงเรียบร้อยครับ